สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงชาวราศีเมถุน หรือผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีเมถุน ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีเมถุน ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะคะ ถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนค่ะ สำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่าง การทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางค่ะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้ว แนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวและสามารถติดต่อลูกตาลได้ที่ ไลน์ Official Account ไลน์ แอด แอด Tarot by Luktan เลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอ Happy New Year สวัสดีปีใหม่นะคะสำหรับชาวราศีเมถุนทุกท่านนะคะ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่รุ่งเรืองราบรื่นนะคะ แล้วก็ร่ำรวยค่ะ คิดหวังสิ่งใดในทางที่ดีก็ขอให้สมความปรารถนานะคะ เจริญด้วยปัญญานะคะ สติแล้วก็กัลยาณมิตรเข้ามาหนุนนำนะคะทำให้งานที่ตั้งใจนะคะ สิ่งที่หวังไว้ประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วค่ะ ในช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะ ชาวราศีเมถุนจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ ไพ่ของคุณเป็น King of Pentacles นะคะ Three of Swords King of Cups นะคะ Eight of Swords นะคะ Hermit นะคะ Page of Cups ค่ะ Queen of Swords นะคะ The World เอ่อ Nine of Cups และใบสรุปสุดท้ายของคุณคือ Three of Cups ค่ะผู้ตามมองว่าเดือนนี้นะคะจะเป็นเดือนแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ มีโอกาสมงลงนะคะ เฉลิมฉลองนะคะ ประสบความสำเร็จอาจจะต้องระวังเรื่องของขุดนะคะ หรือคำนินทาที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ ในด้านการงานแล้วก็การเงินนะคะ ช่วงที่ผ่านมาตัวคุณประสบความสำเร็จอย่างดีเนาะ มีความก้าวหน้านะคะ มีโอกาสได้การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกิดขึ้นนะคะ ตัวคุณเองนะคะจะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมีความแล้วก็สมมงที่ได้รับนะคะ แต่ว่าอย่างที่รู้ๆกันเนาะคือคนเราอะค่ะถึงเราจะแบบ มีความพร้อมในหลายๆด้านเนี่ย แต่ก็ต้องยอมรับว่าบางครั้งเราก็อาจจะเจอกับคนที่อิจฉาตาร้อนใส่เราบ้างนะได้เนาะความเวลาที่เราได้ดีอะค่ะ วันเวลาที่เราแบบมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คนก็อาจจะเอาเราไปพูดในทิศทางที่ไม่ดีได้นะคะ แต่สิ่งที่ตาอยากบอกก็คือว่าเราไม่สามารถไปเขาเรียกว่าไปไปบังคับความคิดคนอื่นได้อะค่ะ แต่เมื่อคุณรู้ว่าคุณเองอาจจะรู้สึกเจ็บปวด สิ่งที่อยากให้ลองทำนะคะ ตัวของ Three of Swords ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นความจริงที่เจ็บปวดบางครั้งอะค่ะ มันเหมือน คำพูดที่มันก็อาจจะมีส่วนถูกก็ได้นะคำวิจารณ์สิ่งที่ คุณได้รับมาค่ะ มันเหมือนกับคุณจะต้องอรับฟังแล้วก็ลองดูค่ะว่าอะไรเป็นเรื่องจริงนะคะ อะไรเป็นเรื่องที่ไม่จริงนะคะ คุณก็จะต้องทิ้งไป แต่รู้สึกว่าคำวิจารณ์นะคะ มันเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าถ้าเราเลือกคัดกรองในทิศทางที่ดีอะไรที่เป็นเรื่องจริงเรามาแก้ไขอะไรที่ไม่ใช่เราก็ปล่อยผ่าน อันนี้ก็จะเป็นผลดีสำหรับเราได้นะคะ ในเรื่องของการงานตันว่าเดือนนี้มีความมั่นคงค่ะ แต่ว่าขอให้คุณนะเอ่ออย่าไป ฟังในเรื่องของคำที่ทำให้คุณเสียใจ สิ่งที่คุณทำอะค่ะ คุณทำเพื่อความก้าวหน้าก้าวกระโดด อาจจะมีโอกาสในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ถ้าคุณหางานใหม่หรือว่าหาโปรเจกต์อะไรใหม่ๆค่ะ คุณจะมีโอกาสแล้วก็มีความรู้ความสามารถหรือมีผู้ใหญ่หนุนนำนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเออเราเราได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่หนุนหรือเปล่า แต่ในความเป็นจริงค่ะ คุณมีศักยภาพที่เพียงพอแล้วก็มีผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะ มันก็เลยมีคนมาปกป้องอะแต่เลยรู้สึกว่ามันก็จะเป็นอะไรที่ดีสำหรับเราในในเดือนนี้เนาะ ถ้าใครที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ เดือนนี้ก็จะมีความมั่นคงนะคะ มั่งคั่ง แต่ก็อาจจะโดนคำวิจารณ์ได้นะคะ บางครั้งมันความวิจารณ์มันอาจจะมาจากลูกค้าหรือว่าคนที่มาเป็นแบบไม่ไม่เออเขาไม่เห็นด้วยกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะเป็นไปได้เนาะ การที่แบบเราทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ สมมุติเนาะเหมือนคุณแบบมีคนชมเป็นร้อยค่ะ แต่ว่ามีคนแบบมาบ่นคุณสักคนหนึ่งเนี่ย คุณก็เก็บมาเสียใจ อันเนี้ยสิ่งที่คำคอมเมนต์จากลูกค้าหรือว่าคอมเมนต์จากคนอื่นอะถ้ามันเป็นเรื่องจริงเราก็มาปรับปรุงธุรกิจเนาะถือว่าเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าถ้าอะไรที่ไม่ใช่บางทีก็ต้องปล่อยผ่านนะ สิ่งที่ตันเห็นเนาะเห็นการเงินที่ดีขึ้นนะคะ การเห็นเรื่องของงานที่มันมีความเป็นปึกแผ่นมั่นคงและได้รับผลที่ดี ถ้าคุณเจอความเจ็บปวดอยากให้เอาแรงความเจ็บปวดมาเป็นพลังนะ ถ้าในเรื่องของการงานถ้าใครว่าคุณคุณสู้บิบตาแล้วมีโอกาสในการประสบความสำเร็จได้ในที่สุดไพ่สรุปของคุณนะคะเป็น Three of Cups มันบ่งบอกถึง connection มันบ่งบอกถึงความรู้ความสามารถของคุณจะออกดอกออกผลจะนำมาซึ่ง โอกาสใหม่ๆ connection ใหม่ๆ หรือว่าคนใหม่ๆที่คุณจะได้รู้จักนะคะ มีความ happy มีความสุขในเรื่องของการงานได้นะคะ ถ้าคุณแบบเคยมีประเด็นปัญหาเนี่ย เดือนนี้จะคลี่คลายแล้วก็ มีความได้รับการเฉลิมฉลองนะคะ มีใครรอคอยการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็มีโอกาส ถ้าใครทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ ก็ถือว่าจะประสบความสำเร็จนะคะ แต่บางทีอาจจะต้องระวังเรื่องของคำวิจารณ์ที่คุณอาจจะได้รับแค่นั้นเองค่ะ รักษาจิตใจระดับจิตใจไว้เนาะอย่าไปเครียดมากเกินไปค่ะ ในมุมของการเงินเดือนนี้ก็มีโอกาสเข้ามาค่อนข้างดีนะคะ เงินมีความเป็นปึกแผ่น และคุณก็มีสติในการใช้เงินค่อนข้างสูงค่ะ ตัวคุณเนี่ยเหมือนวางแผนในเรื่องของการเงินมาอย่างดีนะคะ มีความเป๊ะอยู่ในตัวนะคะ บางคนอาจจะใช้เงินไปกับการลงทุนโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ แต่ก็ลงไปในความเสี่ยงที่คุณพอรับได้ แล้วก็อาจจะมีเพื่อนมีกัลยาณมิตรมีความเชี่ยวชาญเข้ามานะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเจอกับเรื่องของการเงินที่มีความผิดหวังเสียใจไปบ้าง เหมือนเราช่วยเขาไปแล้ว หรือว่าแบบใช้เงินไปแล้วมันมีความเสียดายอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีอะค่ะ King of Cups ขึ้นมาเนี่ยเราก็อาจจะเป็นคนที่ใจดี มีคนเป็นคนมีทรัพย์ที่ใจดีอะค่ะ บางทีเราอาจจะให้คนอื่นหยิบยืมก็เป็นไปได้ แต่ว่าเอ็นดูเขาอย่าให้เอ็นเราขาดไม่บางครั้งตอนรู้สึกว่าเดือนนี้คุณเองอาจจะเจอกับความจริงว่าคนที่คุณเคยช่วยเหลือ support สนับสนุนน่ะมาแทงคุณข้างหลังทำให้คุณรู้สึกเสียใจ หรือคนที่คุณให้ยืมเงินไปอะค่ะ เอาเอาคุณไปนินทา ซึ่งในความเป็นจริงแล้วอะค่ะ แต่อยากให้คุณโฟกัสที่ว่าตัวคุณเป็นเป็นคนที่มีฐานะที่ดี ถ้าแบบใครจะแบบไปว่ายังไง หรือว่าคุณจะหาว่าคุณได้เงินมาในทิศทางที่ไม่ถูกต้อง แต่ว่าถ้าคุณ มองตัวเองว่าสิ่งที่คุณทำเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วอะค่ะ อยากให้คุณมั่นใจและใช้เงินไปในทางที่ถูกต้องนะคะ แต่รู้สึกว่าการเงินของคุณนะคะ มันจะมีความเป็นปึกแผ่นมากขึ้นนะคะ อะไรที่เสียไปแล้วก็อยากให้ตัดใจทิ้งมันไปเนาะ แล้วก็ใช้เงินของคุณนะคะไปลงทุนอะไรใหม่ๆ จะสร้างงานสร้างเงินให้กับคุณได้เยอะนะคะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยมันเหมือนมีความเสียดายในการใช้เงินเงินบางอย่างเราอาจจะต้อง เอ่อเหมือนเสียไปโดยที่เรารู้สึกแบบเสียใจอะที่ต้องเสีย แต่ว่าบางครั้งอะค่ะมันอาจจะเอ่อเป็นค่า เรียกว่าอะไรดี เรียกว่าค่าโง่เหรอ หรือว่าค่าแบบค่ารู้สึกแบบตัดใจบางครั้งอะค่ะ ให้มันไป <laughs> ทิ้งมันไปอะไรเงี้ย มันอาจจะทำให้เราอะค่ะ ปล่อย ถ้าเราปล่อยวางแล้วก็เรียนรู้ใช้ ความผิดพลาดครั้งนี้เป็นบทเรียนนะคะ คุณจะสามารถเอาไปต่อยอดแล้วก็สร้างเงินสร้างการลงทุนอะไรให้คุณตัวเองได้ในที่สุดนะคะ เดือนนี้ถ้าจะใช้เงินเนี่ยน่าจะใช้เงินไปกับเรื่องของการท่องเที่ยว การเดินทาง การปาร์ตี้เลี้ยงฉลองสังสรรค์ แต่ตันก็เห็นว่ามันจะเป็นประโยชน์ในการขยับขยายในเรื่องของการเงินของคุณได้ในอนาคตนะคะ ในส่วนของความรักนะคะ คนโสดเนี่ยเดือนนี้ค่ะ คุณมีโอกาสที่จะเจอกับคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ คนธาตุลมเมถุนตุลกุม ชาวราศีกัน ชาวราศีมังกรนะคะ เข้ามาหยิบยื่นความรักให้กับคุณได้ค่ะ เขาคนนั้นมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็มีความขี้เล่นในตัวด้วยนะคะ แต่ Three of Swords นะคะ ก็ต้องระวังไว้นิดนึงนะคะ อ่า มันมีลักษณะของรักสามเศร้าเราสามคน หรือว่าความรักของคุณนะคะ อาจจะเป็นอะไรที่ เอ่อ คนอื่นไม่เอาไปนินทาหรือว่าเป็นลักษณะของ อ่า คนที่แบบไม่รู้จริงอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะเอา เอ่อ เอาเราไปนินทาได้ ก็เป็นลักษณะนั้นได้เหมือนกันนะคะ เขาคนนั้นอาจจะมาจากการแนะนำจากผู้ใหญ่นะคะ หรือว่างานเลี้ยงงานปาร์ตี้งานสังสรรค์รู้จักกันได้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่อยากให้เราระมัดระวังไว้นิดนึง เพราะว่า Three of Swords ขึ้นมาเนาะ เช็คดีๆก่อนว่าเขามีเจ้าของเราหรือยังนะคะ ความจริงหรือบางทีเราอาจจะไปเจอความเจ็บปวดว่าคนโสดเนี่ยอาจจะเจอว่าเออคนที่เราชอบเนี่ยมีเจ้าของแล้วก็ได้นะ เป็นลักษณะนั้นได้ แต่ว่าทางป้ายหน้ายังมีนะ <laughs> รู้สึกว่า เอ่อ energy ของ เอ่อ ความรักอะค่ะ ยังมีหยิบยื่นให้กับคุณอยู่ได้ แล้วก็มีโอกาสเจอกันกับ เอ่อ connection ของคุณ หรือว่าผู้ใหญ่แนะนำมาก็จะเป็น energy ที่ดีสำหรับชาวราศีเมถุนค่ะ ถัดไปนะคะ เรื่องของคนที่มีคู่เนี่ย เดือนนี้เนี่ยถือว่า เอ่อ ความรักอะค่ะ มาในความมั่นคงนะคะ มีโอกาสที่จะไปงานเลี้ยงปาร์ตี้สังสรรค์ได้ แต่ Three of Swords ขึ้นมาเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องของมือที่สาม อ่ะ อันนี้ต้องพูดตามตรง มือที่สามในที่นี้เนี่ยไม่ได้จำเป็นที่จะต้องคนอื่นก็ได้นะ แต่ว่าคำพูดของคนอื่นที่มันมา ทิ่มแทงใจคนของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือความสัมพันธ์ของเราอันเนี้ยก็ต้องระมัดระวังไว้นะคะ ตัวของ Hermit ขึ้นมาเนี่ยบางทีอะค่ะ ความรักอะค่ะ มันเหมือนกับเราอาจจะแบบ ใช้ความสันโดษมากเกินไปหรือมีความอินดี้อยู่กับตัวเองมากอะไรเงี้ยค่ะ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์นะคะมันยังยังแบบว่าจะต้องเติมความหวานเห็นคุณค่าของกันและกันมากขึ้นนะคะ Queen of Swords นะคะลูกตาลมองว่าคนที่มีคู่อะค่ะ ความรักอะคุณรักแฟนคุณนะ แต่บางทีต้องระวังนิดนึงคำพูดของคุณอาจจะไปบาดใจเขาก็เป็นไปได้นะคะ Queen of Swords เนี่ยจริงๆเป็นผู้หญิงที่เอ่อต้องการที่จะแบบเหมือนเอ่อรักแฟนนะ แต่ว่าต้องการให้เขาอะค่ะ เป็นไปตามที่เราต้องการ อันนี้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ ถ้าเราไปบังคับเขามากเกินไปหรือว่าคำพูดของเราอะค่ะ เราอยากให้เขาได้ดี แต่เราใช้วิธีการด่า อันนี้มันเลยทำให้ความสัมพันธ์มันอาจจะมีความตึงนิดนึง หรือว่ามันก็จี๊ดใจอ่ะนึกออกไหมแต่ว่าสุดท้ายด้วยความรักนะคะ ความความเห็นอกเห็นใจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสุดท้ายแล้วค่ะ Three of Cups ขึ้นมาความสัมพันธ์ของคุณยังไปในทิศทางที่ดี ถ้าเราจะปรับเนาะเรามาดูดวง เรามาดูดวงล่วงหน้า เราปรับตรงนี้นิดนึงค่ะ ขอให้เราอ่ะใช้คำพูดหวานๆให้ใช้คำพูดที่ถูกต้องหรือว่าถ้าเราโกรธหรือเราโมโหเนี่ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพูดอะไรที่บอกว่าไปทิ่มแทงจิตใจคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ระวังตรงนี้ไว้นิดนึงคำพูดของคุณนะคะมันมีพลังที่อาจจะแบบทำร้ายคนที่คุณรักได้นะคะ ถ้าสตินะคะ แล้วก็เห็นคุณค่าของกันและกันหยิบยื่นความรักความหวานหรือคุยกันด้วยเหตุด้วยผล ในวันที่แบบเราอารมณ์ดีๆด้วยนะ <laughs> มันก็จะเป็นจังหวะที่ดีสำหรับเราได้นะคะ การสื่อสารจะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นได้นะคะ แต่ในอีกมุมนึงต้องระวังคำพูดไว้นิดนึงนะคะ ถ้าดุเกินไปบังคับเกินไปมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ตึงเครียดได้เช่นเดียวกันค่ะ ถัดไปนะคะในเรื่องของสุขภาพนะคะเดือนนี้ระวังเรื่องของผิวหนังอักเสบเรื้อรังนะคะระวังเรื่องของโรคหัวใจนะคะ ระวังเรื่องความน้อยอกน้อยใจเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยเนาะความเครียดวิตกกังวลการนั่งที่เดิมนานๆอยากให้ทานน้ำมากขึ้นนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพนะคะ มีโอกาสเนี่ยอยากให้ไปเที่ยวด้วยนะคะ ก็จะทำให้ enjoy ในการที่แบบไปเที่ยวหรือไปงานเลี้ยงสังสรรค์จะทำให้คุณลดระดับความเครียด แล้วก็ความวิตกกังวลอะไรของคุณออกไปได้นะคะ ถัดไปในเรื่องของการทำบุญเดือนนี้แนะนำเป็นการบริจาคเลือดค่ะ การทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ การทำบุญเกี่ยวกับแม่และเด็กนะคะ การทำบุญให้กับคนที่อยู่พื้นที่ห่างไกลก็จะเป็นการเสริมบุญให้กับคุณได้ค่ะ แต่อย่างที่บอกมาตลอดนะคะ ว่าการทำบุญเนี่ยจริงๆแล้วทำบุญเท่าไหร่ทำบุญที่ไหนทำบุญอย่างไรค่ะ มันได้หมดเลย ขอให้เราทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ตามตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลย แล้วก็อย่าลืมที่จะทำบุญกับพ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูคุณมาด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจลูกตาลด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ลูกตาลอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดี ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสีเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ